ครับท่านผู้ชมครับ
ฟาดเลขเฮาแม่
มันเข้าอยู่
โอ้
เข้าอันเก้าหกศูนย์นั่นแม่ไปนั่งก่อนไปนั่งกันบ้าน
เนาะ
เจ้าว่าได้ก็มีเก่าเนาะ
นั่งกระท่อม
ฮะ
เจ้าว่าเลขต้องมีเก้าแม่
เงินเก่าอีเต้งเทิงแม่เจ้าว่า
เออ เออ
หมู่เป็นก็เอากล้วย
เออ อันสิสินั่งอันนี้เห็นบ่เออนั่งโต๊ะนี่
นั่งโตตัวมันจังขาบ่ดีแม่
โอ้ฝันเหรอแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ฝันแล้วมื้อคืนนั่นฝันว่ามันเป็นจังไดล่ะ
เออ
ไอ้ฝันว่า
ผมเป็นมาหมดเลย
เขาเอาเฟี้ยงให้งัวแม่
หำไปอยู่ทางพุ่น
เขาเฟี้ยงให้งัวเอาเฟี้ยงให้งัว
อืม
มันเลยไปฆ่างัวตัวนั้นเลยแม่
เออ
ได้ปาดซีนหมดแต่หางบ่เห็นแหวนแม่มันมันกินแหวนเขาเจ้าแม่
ความหมายคือว่างัวกินแหวน
อืมจักสิไปตีตัวใดก็ยังว่าอยู่
ท้อง
อืม
งัวนี่มันงัวไผ
ก็งัวเจ้าของนั่นล่ะแต่เอาแบบว่าเฟี้ยงมันกินบัดแหวนหลุดมือออกไปไปนำเฟี้ยงแหม
อืม แหวนเจ้า
เออ
โอ
ก็เลยว่าเลือดนี่ติดแดงเต็มเลยพากันปาดหลายคนค้นหาน่ะนะ
้
อืม
ก็เลยว่า
เลียดเต็มมือเจ้าแม่นบ่
เออ
โอ้
ก็เลยว่าเฮาสิไปตีตัวใดพ่อใหญ่ไปหามื้อก็เลยว่าโอ้ข้อยตีบ่เป็นดอกคันมาฝันแบบบ่บอกโตนี่
อืม
งัวเพิ่นกินแหวน
ครับ
กินมันอยู่กับเฟี้ยง
บาดนี้
เพิ่นเอาอืมเพิ่นติ
แม่นบ่ เฟี้ยงให้แหม
โอ
เอาเฟี้ยงเอาเฟี้ยงให้งัวมัน
้
ติดแหวนไปแหวนติดไป
เออ เจ้าตีไปจั่งใด
มันสิไปตีตัวใด จักแล้ว
เลียดเต็มมือเจ้าอีกบัดนี้
เออเต็มทั้งหมดพ่อใหญ่ใจ
เจ้าอายุเท่าใดเอาจั่งซี้
เอาเอาอุ้ยงวดก่อนมันออกอยู่ดิ
อิหยัง
อายุเจ้าเท่าใด
หกงวดนั้นมันหกสิบเอ็ดแม่นบ่
อืม
อ๋อ
งวดนี้มันสิเป็นสิบหกบ่หกสิบเอ็ดมันจั่งใด
บ่ปีนี้เจ้าก็มาเป็นหกสิบสองแต่แต่ว่าแฮ่ง
เออหกสอง
แฮ่งบ่ทันได้ครบ
ย่างหก
ปีกายมันออกอยู่ดิ
ปีกายหกสิบเอ็ดบ่
อืม
ปีนี้หกสิบสอง
โอ้หกสอง
มันสิมากลับมาออกอีกเลขตัวนี้
คันว่าจั่งซั้นเพราะว่าเลียดเลียดก็เต็มมือเพิ่นพร้อม
เลขเลือดนี่เต็มทั้งหมดพ่อใหญ่ใจคั่วงัวนำกันหลายๆคนน่ะ
อืม
ค้นหาแหวนอันเดียวบ่เห็น
อืม
ก็เลยว่าเฮ้ยมันไปอยู่นำตับว่าอันอันเฮาเพราะว่าเฮาปาดตับเป็นโงนออกไปไว้ว่าซั่นน่ะ
โอ้ย
โอ้ บ่แม่นหิวข้าวบ่ครับเลยฝัน
บ่เด้อ
เออ
บ่แม่นเขากินเหล้า
ค่ะ
เออตั้งอันหมู่บ้านนี่กันยายก็ไปเอาเนื้อนำพ่อใหญ่จ้อยมาบ่
เออ
ยายเลยว่าข้อยเฮ็ดลาบมาแล้วเจ้ากินบ่โอ้ยข้อยกินข้อยก็งัวก็เหยียบตีนข้อยแล้วเนาะซั่นดอกสิคือพ่อใหญ่ไหมเนี่ยพอดีกินจากเรือนแล้วแม่นบ่
เออ
อืม
อยู่เรือนไอ้บัดออกไปนาไปฮอดนามันตีผิดขึ้นเนาะไปบ่เป็นนอนแซงแน่งอยู่พ่อใหญ่ไหมก็เป็นคือกัน้เนาะโรคเกาต์คือกัน
โอ ความหมายติ
อืม
โรคเก่า
เออมันผิดเนื้อก็เลยว่าข้อยบ่กล้ากินดอกซั่นดอก
อืม
ก็ซั้นเอาอายุเพิ่นคันเพิ่นตีบ่ออก
เอาอายุ
เออตีบ่ออกอีหลีเด้
แต่ว่าแหวนแหวนงัวกินเดะบัด
แหวนนี่มันไปงัวมันอั่นกินเฟี้ยง
ศูนย์
งัวนี่
มันไปนำนี่
งัวนี่
ก็เลย
มันเขาเจ้าตีเป็น
พากันฆ่า เราสิไปตีตัวใด
ตีหกหรือตีสี่เนาะข้อยก็บ่แน่ใจเดะ
ศูนย์
งัวงัว
งัวนี่
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสองตีใส่อายุเพิ่นแหวนเนี่ยสิเป็นศูนย์
ศูนย์
วงกลมเนาะ
อืม
อืมคืออยู่
เจ้ามักบ่
งัวสี่ขา
มักศูนย์อยู่ละงวดนี่
หกศูนย์เอาไป
นั่นเพิ่นมักศูนย์งวดว่างหั้นเพิ่นมักเก้า
อืม
อู๋นำไชยก็หยิบลอตเตอรี่คือกัน
มันมีเกี่ยวกับแหวนอยู่ติ
อืมเพราะว่าได้อันงัวเนี่ยได้ปลาชีนนอนย้อนหาแหวนนี่ล่ะ
เออ
ได้ปลาชีนหาเลยเพราะว่าน้ำใสน้ำหยังก็บ่มีก็เลยสงสัยว่ามัน
อืม
อยู่ตับ
สงสัยสิไปอยู่ตามเด้อเพิ่นแล้วนี่ <laughs> นี่ก็หมาย
เฒ่าเอามาเขียนให้เพิ่นกันน่ะเฒ่าบัดนี้ ศูนย์
ศูนย์หกหนึ่งศูนย์หกสอง
สร้างเออ
อ่ามาเอาอันไอ้นี่ตาลไปต้มซั่นดิ
ก็ยัง
เจ้ามาเอาอิหยังบัดเถียงนานั่น
ตาลอันโอ้ยตาลน่ะ
เอ้า อัน อันเก่านั่นบ่อัน
ต้มยาเฮ็ดยาบ่
อันอัน
เออ
มัน มัน
มันก็ดีขึ้นอยู่เด้มันยุบอยู่นี่
บอก
มันดีขึ้นแล้วดีขึ้นหลายแล้ว
เตี้ย
ยารักษาหยังพ่อใหญ่
มันบ่มึนน่ะนะ ฮะ
เป็นยารักษาหยังเกาะ
มึนชา
โรคเก่าแม่
โรคเกาต์
โอ้ยตาลนี่แม่
อืม อืม
อืม
ตะกี้มันเฮาเอาต้ม
มันกินได้อยู่บ่
โอ้ยก็ได้แล้วเฮาไปต้มเนาะกินหมด
ขมบ่
ฮะ
ขมบ่
บ่บ่ผมก็เลยว่าสั่งพญานัทล่ะคันเจ้าไปอันอันเอาบักตาลอันก็เอาอันโค้ยตาลอันโตผูมาให้แหน่เด้อซั่นเพราะว่าเพิ่นมีแนวก่อแม่นบ่พญาตาล
อืม เดี๋ยวไปเอาของเก่าเพิ่นมาให้เบิ่งก่อน
อันนั้นมันอันนั้นอยู่
เจ้า เจ้าฝันว่าจั่งใดเกาะอีกเกาะ
มันเคยถืออยู่เด้ ฝันว่าได้ขี่รถขึ้นสองมาฝันว่าได้ขี่รถเอาแฮนด์ของเขาไหมขึ้นรถนุ่งไหมครับเอาแฮนด์หุบเขาอากีฬานะรุ่นเก่านะ
ครับ อืม
เออ
รถแต่งเนาะครับ
เออมาแต่งอันแฮนด์มันนะลูก
ครับ
เออ
ลูกเขาเรียกว่าโอ้ยคือเบียดจังซี่เด้อมัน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 มีจังหวะหน่อยนะเฮาสิเลี้ยว
<chuckles> ครับ เลี้ยวยาก
ป้ายทะเบียนรถอิหยังคะเนี่ย
เจ็ดสิบ
เอ้า
รถคันนี้เจ็ดสิบเด้มอไซค์นะ
มอไซค์บ่
นั่นงวดเก่าเพิ่น
ขึ้นสองนี่นี่
สอง
อันนี้ฝันขึ้นสอง
อืมวันขึ้นขึ้นขึ้นต่อกันลงมานั่นล่ะแต่เมื่อคืนบ่ฝันหยังหนาวหลาย
เพิ่นขี่รถ
หนาวหลาย
หนาวอีหลีเมื่อคืนนี่
เย็นนะ
โอ้
เย็น
หนาวเนาะ
เลขตัวนี้เคยถือความ
ตัวใด
เจ็ดสิบนี่
เจ็ดศูนย์
เออ
เพราะว่าตอนนั้นซื้อรถอากิระใหม่ใหม่แม่นบ่เฮา
ครับ
อืม
ไปตอนอยู่ท่ายางซื้อ
เขียนให้เพิ่นแหน่เฒ่านี่
มันก็ใกล้เคียงกันอยู่
หั้งเรือ
บ่ให้พี่
เห็นบ่
ให้เอฟ
น้องตัด
ซีตัดเอาโลด
นี่ เออ
ตัดดาวน์โหลดครับผม
ครับ
ค่ะ นี่เห็นบ่เพิ่นเอา
นี่ตัวนี้
นี่เห็นบ่งวดเก่าเจ้าเห็นบ่
เจ้าเจ้ามัก
อ่า
บางหันเจ้ามักเก้าบนเด้เดี๋ยวนี้เจ้ามักหยังมักมักศูนย์เนาะ
อ่า มักศูนย์
แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม
อืม
ศูนย์บนหรือศูนย์ล่างเจ้ามัก
ห้วยวันนั้นมัน
เจ้ามักเก้าบนเดะ
มัน
มันเข้าเก้าอยู่เก้าศูนย์
เอ่อ มันก็หลายปีอะเนาะรถรุ่นนี้จนจนเซาเฮ็ดออกมาแม่นบ่
อืม บ่เจ้ามักศูนย์นี่เอาบนล่างเลยเนาะ
อืม
เออบนล่างนั่นล่ะ
ลองดาวน์โหลด
ตัดเอาเด้อค่ะศูนย์หก แต่ว่าอู๋นำไชยซื้อลอตเตอรี่แล้วศูนย์หก
โอ้
ครับ
ว่าโอ้ย
วันนั้นใช่
ซื้อแต่มื้อก่อนพู้นแหม
ได้มาไสมา
นี่ศูนย์เรื่องศูนย์เจ็ด
จาก
อุดรครับ
แล้วนี่ ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
ฝันเอาครับ
อืม
ศูนย์หก
ฝันว่าเล็บฉีกนะครับ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ด
อืม
มันว่าเล็บ
หกสองหกหนึ่งอายุเพิ่นอายุเพิ่นหกสิบเอ็ดย่างหกสิบสองปีนี้เนาะ
อา
ครับ
เพิ่นฝันว่าเลือด
เลือดงัวเต็มมือ
เต็มมืออยู่
คน
แหวนเข้าไปอยู่ในท้องงัวเพิ่น
โอ้
แม่นแล้วไปกินเฟียงเนาะ
นี่ค่ะ
เศร้าหญ้าให้เศร้า
อืม
ตัดเอาเด้อค่ะ
เศร้าเฟี้ยงให้งัวอยู่
ศูนย์หนึ่งจั่งซี้เนาะ ศูนย์สองจั่งซี้ คันเก้ามาเชียร์ตัดให้มันก็สิเต็มหน้ากระดาษ
แต่ว่าสินำเลขตัวเก่าอยู่เดะเลขใหญ่เดี๋ยวนี้
ตัวใดตัวเก่า
ตัวใด
ก็ ก็สิเอาเลขปู่นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะนี่ บักสี่ห้านี่ล่ะ
โอ้อยู่ในกลุ่มนี่ก็ยัง
สี่ห้าเนาะครับ
อืออา
สินำอยู่
โอ้ เพิ่นสินำสี่ห้าก็หกศูนย์อีกเดะ
สินำตัวนี้ล่ะนี่ เออ
หกศูนย์อีกบ่แม่เฒ่าอืม
โอ้หกศูนย์ก็อยู่นี่อยู่
อืม ก็สิว่ามัน มันนั่น ลางเที่ยมัน มันเคยออกเป็นรอบสองนะ
ออกย้อนหลัง
อืม ออกย้อนหลัง
อืม แม่นอยู่
เคยเป็นอยู่เดะ
สี่ห้า
อยู่ใน นี่แหละอยู่ในม้วนสองแผ่นนี่แหละครับผม
หั้น หั้นคือ อั่น แต่ อั่น ออกจากบ้านไปพ่อแม่นำบอกดีโพดแล้ว โอ๊ย แต่กี้
อืม
บอกตรงตรงเลยล่ะ ไปขอเงินอั่นเมียให้ไปซื้อหำเอ๊ย คาดสิบ่มี
อืม นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ซื้อบ่หลาย
บ่แล้วให้สิบบาท
<laughs> แต่
สิบบาท
สมัยก่อนเนาะ
เออสมัยก่อนน่ะ
เอา
เออ ได้สิบบาทถือว่าหรูแล้ว
มีสิบบาท
อืม
ค่ะ
บัดนี้อยู่มาแม่นบ่ มายกบ้านหลังนี้ล่ะ ขึ้นมามายกบ้านหลังนี้ ก็พ่อใหญ่อันนั้นนี่มายก มา มา อั่น ย้ายแม่นางธรณีให้เรา
อืม
พ่อใหญ่บุญนะ
ครับ
บัดไปเข้าฝันเดะ
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้เป็นเลขของสร้างสมเนาะค่ะ
เพิ่นเพิ่นไปเข้าฝันนี่ว่า
ครับ
มื้อเก้าค่ำเดือนเก้ามึงเอาเลยขึ้นเลยบ้านมึงว่าซั่นเด้
เพิ่นก็ เขา
กวางสามตัวแหม โอ้ย
อืม
โอ้
งวดนั้นนะ
พ่อใหญ่บุญเนาะ
เออพ่อใหญ่บุญนี่แหละ ให้เฒ่าแก่ซื้อให้จักร้อยบ่ซื้อจักมัน โอ้ย บัดออกเลขออกมาแล้วเป็นใดเฒ่าแก่ซั้นดอก คาดสิห่างสิมีก็จนแม่นคือเก่าซั้นดอก
เลขฝันช่างสมเนาะครับ
เรียนนี่ล่ะ
งวดก่อนเก้าบนเนาะครับ
เก้าบนนี่ตัดนี่นี่ศูนย์เก้า
เก้าหกศูนย์
ให้เพิ่นตัดเอาพี่น้อง เอฟซี
ครับ
นี่
งวดนี้ก็ศูนย์หกแหล้วผม อู๋นำไชยซื้อลอตเตอรี่ครับ
เลขตัวนี้ที่อุดมชัยซื้อศูนย์หก
แม่นครับ แต่ว่าทะเบียนรถช่างสมเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
มา ไปแน่กว่ากันเนาะครับ
<laughs> แน่
หก หกศูนย์กับเจ็ดศูนย์นี่ติ
โอ้ศูนย์ก็เจ็ดศูนย์
ครับ <chuckles>
มักศูนย์ครับผม
มักศูนย์เด้อ
ครับ
ครับ
เลขนั่น
วันนี้มีศูนย์ให้เล่นติดศูนย์ไว้เอาหูน้ำใจ
ครับ
คันฝันอีกจักมื้อสองมื้อนอนฝันอีกย้ำมาก็สิมาเว้าสู่ฟังหั้นแหน่
ฝันอีก
เออเอาไปเสี่ยง
ครับ
อา
ได้เด้อ
อา
เสี่ยงแน่
ลองเบิ่งเนาะครับ
ครับ
ลองเบิ่ง
ครับ
เพราะว่ามันตีบ่เป็นแหมตัวนี้แหม
ครับ
แม่น
คันว่าเป็นจั่งซี้มันตีบ่ไปบ่มาเลย
กันเลขสร้างสมไว้นำก็ดีเด้เพราะว่าตัวอ่าที่ว่าชอบสิปิ้นหงายท้องนี่ล่ะเก้ากับหกนี่
ว่า ตัวใดอีก อ๋อ ตัวปัญหาว่าจั่งซี้
แม่น ตัวปัญหา
อ๋อ ตัวใดเฒ่า
หกเป็นเก้าจั่งซี้เด้เราต้องกันไว้นำ
อ๋อ
เพราะเลขมันเคยเป็นจั่งซั้นก็สิเป็นหกหนึ่งแม่นบ่
ใส่นี่ก็ได้คันว่าเก้าหนึ่งคันว่าจั่งซั้น
หกเก้าหนึ่ง
อันนี้ก็สิหม้องนี้ก็สิเก้าสองซั้นตั่ว
เก้าสอง มีการไว้นำครับ
เนาะ
แม่น
ค่ะ
หกกับเก้านี่สำคัญเลยครับผม
โอ้ เจอมาหลายรอบแล้ว
เจอมาหลายรอบแล้ว
ค่ะ
หงายท้องมาหลายรอบแล้วเด้นี่
แม่นค่ะ เอา
อูนำไชย
ครับ
อันนี้ให้อู
เลขฝันช่างสมนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทางเด้อครับ
เก้ากับสองนี่กันไว้นำ
ครับ
กันกันหำ
กันทะเบียนรถเจ็ดศูนย์
อืม
มักศูนย์เด้อส่วนตัวของเพิ่นเนาะครับ
ครับ
อืม
อูนำไชยก็ซื้อลอตเตอรี่ศูนย์หกพอดีครับ
แม่น
เลขความฝันช่างสมเอาเด้อครับผม เป็นเลขความฝันเนาะครับ มื้อนี้เพิ่นก็มาหลังบ้านพอดีเนาะครับผม ก็ได้ตามแนวทางให้พ่อแม่พี่น้องเอาเด้อครับ เป็นคลิปแนวทาง คนฝันเนาะครับผมมาถึงตัวเลยเนาะครับผม มื้อนี้เพิ่นก็มาเอาลูกตาลเนาะครับผม เป็นยาเนาะครับผมมาทำเป็นยาครับ เป็นแก้โรคเกาต์ได้เด้อครับผม เอ่อเป็นแนวทางนะครับผม งวดนี้มาเบิ่งกันครับเลขฝันช่างสมเนาะครับผมสำหรับคลิปนี้อูนำไชยก็มีเพียงส่ำนี้นะครับผมให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำๆรวยๆนำกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ